สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับ EP ที่ 22 นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเลนส์ Canon 18-135 STM ครับ ก็เป็นเลนส์มือสองนะครับที่ผมได้มา ตัวนี้ราคาไม่แพงครับ ผมได้มาที่ 4,200 บาท ก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่ใครๆก็ใช้ครับ เพราะว่ามันเป็นระยะที่แบบวายด้วย แล้วก็ซูมได้ด้วย 18-135 สำหรับบางคนนี่พกตัวเดียวเลยนะครับ ถือว่าไปได้ไกลเลย คือใครที่ไม่ชอบพกหลายตัว ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ ตัวที่ผมเคยรีวิวไปไม่ว่าจะเป็น 28 300 28 200 แต่ตัวนี้เป็น 18-135 เล็กเบา ถือว่าโอเคเลยครับ ตัวนี้ผมได้มาพร้อมฝาหน้าฝาหลัง พร้อมฮูด ตัวนี้เป็น f 3.5 ถึง 5.6 นะครับ 3.5 ถึง 5.6 STM นะครับ ขนาดหน้าเลนส์ 67 มิล ถือว่าโอเคเลยครับสำหรับใครที่ไม่อยากพกหลายตัว หรือที่ใครๆเรียกว่าตัวเดียวเที่ยวทั่วไทยก็ประมาณนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นเมาส์เหล็กนะครับ แข็งแรงทนทาน ก็ถ้าใครชอบผมว่าลองไปหามาใช้ครับ แนะนำเลย ยางสวยไม่บวมไม่ย้วยพร้อมฮูด ฮูดก็ตรงรุ่น ใครจะไม่ใส่ก็ได้หรือใส่ก็ใส่ง่ายครับ เพราะว่าขามันตรงล็อกอยู่แล้ว เป็นฮูดกลีบบัวนะครับ ก็จะประมาณนี้ สวย 18-135 นะครับ เป็นเลนส์ที่แนะนำอีกตัวหนึ่ง ราคาก็ถือว่ากลางๆนะครับ บางเจ้าก็อาจจะขายถูกกว่านี้ แต่ก็จะเป็นตัว IS เป็นตัวก่อนตัว STM ตัวนั้นก็โฟกัสมีเสียงดังนิดนึง ตัวนี้ก็เงียบ จริงๆ พวกสายวิดีโอก็ใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเคเลย ก็เดี๋ยวผมก็จะมาประกบกับบอดี้ Canon 600D เหมือนเคยครับ นี่ เวลาอยู่กับบอดี้ ตัวนี้เป็นเลนส์ของเป็นเลนส์ APS-C นะครับ ใส่ full frame ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าสำหรับใครที่ใช้พวก เมาส์แปลง แล้วมันใส่พวกตระกูล APS-C ได้ใส่ full frame ได้ก็ ถือว่าคุ้มครับ นี่พออยู่กับ body แล้วก็ประมาณนี้ครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่ยาวจนเกินไปนี่พร้อม hood กลีบบัว นี่ครับ สวยงาม ก็ประมาณนี้ โฟกัสเร็วและเงียบนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมลองถ่ายให้ดูคร่าวๆ เป็นไงครับเสียงโฟกัส เร็วมาก เป็นไงครับ เร็วมากครับ เดี๋ยวลองถ่ายดูหนึ่งลูก นี่ครับ สวยคม ใช้ได้เลยครับตัวนี้ โฟกัสเร็วด้วยและเงียบ ก็ ตัวนี้มีกันสั่นด้วยนะครับ หรือที่เขาเรียก 18-135 STM Stabilizer ตัวนี้เลยมีทั้งโหมด auto และ manual แล้วก็มีกันสั่นด้วย ลองให้ดูอีกรูปหนึ่งครับ เป็นไงครับโฟกัสเร็ว ได้ นี่เลยประมาณนี้ ก็เช่นเคยครับสำหรับเลนส์ตัวนี้ ผมได้เอาไปลองถ่ายมาแล้วเบื้องต้นคร่าวๆก็เดี๋ยวจะลงรูปไว้ในท้ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกที ก็สำหรับใครที่สนใจก็ลองไปหามาใช้ดูครับผมว่า ถือว่าโอเคเลยครับสำหรับใครที่ไม่อยากพกหลายตัวใช้ตัวเดียว ถ่ายคนถ่ายวิวถ่ายแฟนถ่ายเพื่อนถ่ายรถ ถ่ายนกถ่ายหนูถ่ายช้างถ่ายแมวได้หมดเลยครับ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วย แล้วผมจะมารีวิว ทั้งเลนส์ และกล้อง ทั้งมือหนึ่งและมือสอง ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีก ขอบคุณมากครับ